สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีสูตรเลขเด่นหลัก10หลักหน่วย2ตัวล่างงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 จากการคำนวณสรุปเลขเด่นนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการคิดหา เลขเด่นในแต่ละหลักหลักหน่วยและหลักสิบครับ เมื่อได้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยผมจะจับคู่ชุด2ตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น หลักสิบหลักหน่วย2ตัวล่างสรุปเลขสูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่น หลักสิบหลักหน่วยจับคู่เด่น2ตัวล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น หลักสิบหลักหน่วย2ตัวล่างครับใน สูตรวิธีการคิดการคำนวณจะมีด้วยกัน2ชุดครับชุดที่1และชุดที่2ครับ มาดูสูตรในชุดที่1ครับในชุดที่1สูตรหาเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยล่างครับ สูตรในชุดที่1ครับ เลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดครับ มาตั้งครับซึ่งออก38ครับ38เพราะว่างวดถัดไปอีกงวดหนึ่งออก83ครับเป็นเลขกลับกันครับ เป็นเลขกลับกันครับ ซึ่งออก38ครับหลัก10คือ3หลักหน่วยคือ8ครับวิธีการคิดครับให้นำ38มาตั้งครับแล้วก็นำ10หลัก10บวกหลักหน่วยครับ3บวก8ได้เท่ากับ11ครับเอาผลลัพธ์คือ11เอา1ตัวหลังครับ ได้เลข2ตัวเอาตัวหลังเป็นตัวตั้งครับใน1ครับ เมื่อได้1ก็นำเลข1ไปบวกหลัก10คือเลข3ครับบวกมาให้ได้3แถวครับ3 1บวก3เท่ากับ4ครับ4บวก1เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9ครับ เลขที่เอามาเป็นเลขทำสูตรหลัก10คือในสูตรชุดที่1คือ5กับ9ครับ5กับ9ครับส่วนหลักหน่วยครับ1ผลลัพธ์นะครับไปบวกหลักหน่วยคือ8ครับ1บวก8เท่ากับ9ครับ ได้เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10เอา0ตัวหลังครับ0บวก9เท่ากับ9ครับ เลขทำสูตรคือ0กับ9ครับทำสูตร0กับ9ครับนี่คือสูตรในชุดที่1ครับ จะได้เลขเด่นทำสูตรหลัก10 2ตัวครับ5กับ9และสูตรหลักหน่วย2ตัว0กับ9ครับนี่คือชุดที่1ครับส่วนในเลขชุดที่2ครับให้นำเลขท้าย2ตัวล่างงวดล่าสุดออก38เป็นตัวตั้งครับ นำเลขคงที่คือเลข3ไปบวก ในทั้ง2หลักครับ10และหน่วยครับ มาดูด้านหลัก10กันก่อนครับ3บวก3เท่ากับ6ครับผลลัพธ์คือเลข6ครับหลักหน่วยครับ3บวก8เท่ากับ11 1ตัวหลังครับเอาผลลัพธ์คือ1ครับ แล้วก็นำผลลัพธ์นะครับ6กับ1บวกกันครับ6บวก1เท่ากับ7ครับ6บวก1เท่ากับ7แล้วก็นำ7ไปบวกหลัก10ครับ7บวก6เท่ากับ13 3ตัวหลังครับ3บวก7เท่ากับ10 0ตัวหลังครับ0บวก3เท่ากับ3ครับ เลขทำสูตรนะครับคือ0กับ3ครับ0กับ3หลักนี่เป็นสูตรที่ชุดที่2หลัก10ครับ ชุดที่2หลักหน่วยครับ ชุดที่2หลักหน่วยนำ7ผลลัพธ์ครับไปบวก1ครับ7บวก1เท่ากับ8ครับ8บวก7เท่ากับ15 5ตัวหลังครับ5บวก8เท่ากับ13 3ตัวหลังครับ เลขทำสูตรหลักหน่วยชุดที่2 5กับ3ครับ5กับ3นะครับนี่คือเลขสูตรนะครับ วิธีการคิดหาเลขเด่นนะครับมาดูด้านหลัก10กันก่อนครับหลัก10นะครับ หลัก10ในสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3สูตรที่4ครับมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ครับสูตรที่1หลัก10ครับ5มาตั้งครับในสูตรที่1 5ตั้ง เมื่อ5ตั้งก็นับลดลงมา2แต้มครับ4 3บวกเพิ่มแต้มคือ6แถวที่1 3 4 5 6แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ3คู่กับ8 4คู่9 5คู่0 6คู่กับ1ครับจะได้สูตรที่1ครับ3 4 5 6 8 9 0 1ครับนี่คือสูตรที่1ครับ ต่อไปหลัก10สูตรที่2ครับ9เป็นตัวตั้งครับได้9ตั้งครับก็เขียน9ครับ9ตั้งนะครับ เขียน9ตัวนี้ครับ ได้9ตั้งก็มาเขียน9นะครับ เขียน9ได้9ก็นับลด1แต้มคือ8บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ0 1แถวที่1 8 9 0 1แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 8คู่กับ3 9คู่4 0คู่กับ5 1คู่6อย่างที่สูตรที่2หลัก10ครับ8 9 0 1 3 4 5 6ครับนี่คือสูตรที่2ครับ ต่อไปสูตรที่3ครับสูตรที่3ครับ4ตั้งครับ4มาจากในชุดที่2ครับ ในชุดที่2นะครับ0กับ5 0กับ3ครับ0เป็นตัวตั้งสูตรที่3ครับ0ตั้งนับลด1แต้มคือ9บวกเพิ่มอีก2แต้มคือ1 2แถวที่1 9 0 1 2แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 9คู่4 0คู่5 1คู่6 2คู่กับ7ครับในสูตรที่3ครับ9 0 1 2 4 5 6 7ครับต่อไปสูตรที่4ครับ3เป็นตัวตั้งครับ3คือผลลัพธ์ครับหลัก10ชุดที่2ครับ3เป็นผลลัพธ์มาตั้งครับได้3นับลดลงมา2แต้มคือ2 1บวกเพิ่มแต้มคือ4แถวที่1 1 2 3 4แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1 1คู่กับ6 2คู่7 3คู่8 4คู่กับ9จะได้สูตรที่4ครับ2 3 4 6 7 8 9ครับนี่คือสูตรที่4ครับ ครบทั้ง4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4หลัก10ครับนี่คือหลัก10ครับต่อไปดูสูตรหลักหน่วยครับหลักหน่วยสูตรที่1ครับ นำ0มาตั้งครับนำ0ตั้ง0ได้มาจากสูตรชุดที่1ครับ0กับ9ครับ0ใน9เป็นตัวตั้งครับในสูตรที่1คือ0ตั้งครับ ได้0ก็นับลดลงมา2แต้มคือ0 9 8บวกเพิ่มแต้มคือ1แถว1 8 9 0 1แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ8คู่กับ3 9คู่4 0คู่5 1คู่6ครับเยสูตรที่ 1 หลักหน่วยครับ 8 9 0 1 3 4 5 6 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับ 9 ตั้งครับ 9 มาจากผลลัพธ์เลยครับ ผลบวกครับ เป็นตัวตั้งครับ 9 มาตั้ง นับลดลงมา 2 แต้มครับ 9 แล้วก็ 8 7 บวกเพิ่ม 1 แต้มคือ 0 แถวที่ 1 7 8 9 0 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 นะครับ 7 คู่กับ 2 8 คู่กับ 3 9 คู่กับ 4 0 คู่กับ 5 ครับ จะได้สูตรที่ 2 หลักหน่วยครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 ครับ นี่คือสูตรที่ 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 3 ครับ 5 ตั้งครับ 5 คือในสูตรชุดที่ 2 ครับ ได้ 5 กับ 3 เป็นตัวตั้งนะครับ 5 ตั้งสูตรนะครับที่ 3 ครับ ได้ 5 ก็นับลด 1 แต้มคือ 4 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 6 7 แถวที่ 1 4 5 6 7 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 4 คู่ 9 5 คู่ 0 6 คู่ 1 7 คู่กับ 2 ย้ายสูตรที่ 3 4 5 6 7 9 0 1 2 ครับ ต่อไปสูตรที่ 4 ครับ สูตรที่ 4 3 เป็นตัวตั้งครับ 3 ได้มาจากผลลัพธ์เลยครับ5บวก8เท่ากับ13 3ตัวหลังครับ ได้ 3 ครับ 3 ตั้งนับลด 1 แต้มคือ 2 ครับ บวกเพิ่มอีก 2 แต้มคือ 3 คือ 4 5 แถวที่ 1 2 3 4 5 แถวที่ 2 เลขแทนคู่แถวที่ 1 ครับ 2 คู่ 7 3 คู่ 8 4 คู่ 9 5 คู่กับ 0 ครับ อยากได้สูตรที่ 4 ครับ 2 3 4 5 7 8 9 0 ครับ เมื่อได้เลขทั้ง 4 สูตรครับ ได้เลขเด่นทั้ง 4 สูตรนะครับ ในสูตรชุดที่ 2 ครับ นี่คือชุดที่ 2 ครับ ต่อไปจะนับแต้มชนในแต่ละหลักครับ มาดูด้านหลัก 10 กันต่อครับ หลัก 10 กันนะครับ 4 สูตรครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ในทั้ง 4 สูตรนี้ครับ เลขตัวไหนบ้างที่ชนทั้ง 4 สูตรจะเป็นเลขเด่นนะครับ มานับแต้มชนเด่นกันนะครับ ในสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 สูตรที่ 4 ครับ นับตั้งแต่เลข 1 ไปก่อนครับ จะชนกี่สูตรครับ เลข 1 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 1 ชน 4 สูตรครับ เลข 1 ตัวที่ 1 ครับ ชน 4 สูตรครับ 1 ครับ 1 ชน 4 สูตรครับ ต่อไปเลข 2 ครับ สูตรที่ 1 เลข 2 ไม่มีครับ ไม่มีก็ข้ามมาเลยครับ 3 4 5 6 8 9 0 1 ไม่มีเลข 2 ข้ามไปครับ ต่อไปเลข 3 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 3 ไม่มีครับ 9 0 1 2 4 5 6 7 ไม่มีเลข 3 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 4 ชน 4 สูตรครับ 4 ชน 4 สูตรครับ ต่อไปเลข 5 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร สูตรที่ 4 เลข 5 ไม่มีครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ไม่มีเลข 5 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 6 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 6 4 สูตรครับ เลข 6 4 สูตรครับ ต่อไปเลข 7 ครับ เลข 7 สูตรที่ 1 เลข 7 ไม่มีข้ามมาเลยครับ 3 4 5 6 8 9 0 1 ไม่มีเลข 7 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 8 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 8 ไม่มีครับ 9 0 1 2 4 5 6 7 ไม่มีเลข 8 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 9 ชน 4 สูตรครับ เลข 9 4 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 0 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร สูตรที่ 4 เลข 0 ไม่มีครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 ครับ ครบทั้ง 4 สูตรทั้ง 10 ตัวเลขครับ หลัก 10 ครับ หลัก 12 ตัวล่างเลขที่ชน ทั้ง 4 สูตรครับ 10 ตัวทั้ง 4 สูตรจะได้เลขเด่นที่ชนกัน 4 ตัวครับ มี 1 มี 4 มี 6 มี 9 ครับ 1 4 6 9 เป็นเลขเด่นหลัก 10 2 ตัวล่างครับ นี่คือหลัก 10 ครับ มานับแต้มด้านหลักหน่วยกันต่อครับ ทั้งหมด 4 สูตรครับ สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ครับ นับตั้งแต่เลข 1 ไปเลยครับ จะชนกี่สูตรครับ เลข 1 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 1 ไม่มีครับ 7 8 9 0 2 3 4 5 ไม่มีเลข 1 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 2 ครับ สูตรที่ 1 เลข 2 ไม่มีครับ 8 9 0 1 3 4 5 6 ไม่มีเลข 2 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 3 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 3 ไม่มีครับ 4 5 6 7 9 0 1 2 เลข 3 ไม่มีครับ ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 4 4 สูตรครับ เลข 4 ครับ 4 สูตรครับ ต่อไปเลข 5 ครับ เลข 5 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 5 4 สูตรครับ เลข 5 เลยครับ 4 สูตรครับ ต่อไปเลข 6 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 6 ไม่มีครับ 2 3 4 5 7 8 9 0 ไม่มีเลข 6 ครับ ต่อไปเลข 7 ครับ สูตรที่ 1 เลข 7 ไม่มีครับ 8 9 0 1 3 4 5 6 ไม่มีเลข 7 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 8 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 8 ไม่มีครับ 4 5 6 7 9 0 1 2 ไม่มีเลข 8 ข้ามมาเลยครับ ต่อไปเลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 9 4 สูตรครับ เลข 9 ครับ 4 สูตรครับ ต่อไปเลข 0 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตรครับ เลข 0 4 สูตรครับ ครบ 10 ตัวเลขครับ ทั้ง 10 ตัวเลขที่ชน 4 สูตรครับ ด้านหลักหน่วย 2 ตัวล่างจะมีด้วยกัน 4 ตัวครับ 4 ตัวที่ชนกัน 10 สูตรครับ จะมี 4 มี 5 มี 9 มี 0 ครับ 4 5 9 0 ครับ นี่คือเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะครับ นี่เป็นเลขสูตรหลัก 10 หลักหน่วยครับ มาดูการจับคู่นะครับ ผมจะนำหลัก 14 ตัวครับ 1 4 6 9 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับ 4 5 9 0 ครับ จะได้ชุด 2 ตัวล่างดังนี้ครับ มาดูชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ หลัก 10 หลักหน่วยจากเลขสูตรที่คำนวณได้ครับ หลัก 10 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 4 5 9 0 ครับ นี่คือหลัก 10 ครับ 1 4 6 9 หลักหน่วย 4 5 9 0 ครับ 10 และหน่วยครับ มาดูกันจับคู่กันนะครับ หลัก10 4ตัว 1 4 6 9 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ 4 5 9 0 จะได้ชุด 2 ตัวล่างดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 นะครับ จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 1 4 1 5 1 9 1 0 ครับ 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับ จะได้4 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวก่อนนะครับ จะได้ 4 4 4 5 4 9 4 0 ครับ 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับ จะได้ 6 4 6 5 6 9 6 0 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 9 4 9 5 9 9 9 0 ครับ ทั้งหมด 16 ชุดนะครับ เป็นเลขชุดเลขท้าย 2 ตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ นี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่างครับ ทั้งหมด 16 ชุด ใน 16 ชุดนี้จะเดินตามสูตรก็ไม่ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ ส่วนชุดเด่นครับ ผมจะตัดชุดเด่นให้กับสมาชิกดูครับ ในตำแหน่งด้านหลัก 14 ตัวครับ 1469 ครับ 1469 ผมเน้นไปที่เลข 1 ครับ เน้นเลข 1 เน้นเลข 6 ครับ ดึง 1 กับ 6 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 4590 ครับ 4590 นะครับ ผมเน้นไปที่เลข 4 ครับ ดึงเลข 4 ดึงเลข 5 ครับ ดึง 4 กับ 5 วางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 1 กับ 6 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว นำหลัก 10 2 ตัว 1 6 ครับ จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 4 กับ 5 จะได้ชุดเด่น 2 ตัวล่างจากทั้งหมดชุดเต็มนะครับ 16 ชุดครับ ใน 16 ชุดก็จะเหลือชุดเด่นอยู่ที่ 4 ชุดครับ ใน 4 ชุดก็จะมี 1 4 1 5 6 4 6 5 ครับ 1 4 1 5 6 4 และ 6 5 ครับ นี่คือ 4 ชุดเด่น เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ ใน 4 ชุดนี้ครับ ใน 4 ชุดนี้ครับเป็นชุดเด่นครับ ใน 4 ชุดเด่นนี้ผมเน้นไปที่นะครับ ผมเน้นชุด 2 ตัวล่างไปที่ 15 ครับ ความน่าจะเป็น 15 ครับ ส่วนชุดรองไปที่ 14 ครับ ชุดรอง 14 ครับ มาลุ้นกันนะครับ จะเป็นเลขท้าย 2 ตัวล่างหรือไม่ 15 ครับ หรือจะเป็น 14 หรือไม่นี่คือข้อมูลเลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ จากเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นนำมาจับคู่ชุด 2 ตัวล่างได้ทั้งหมด 16 ชุดครับ ในชุดเด่นผมตัด เน้นไปที่ 4 ชุด 1 4 1 5 6 4 6 5 ครับ ส่วนชุดเน้นครับ เน้น 15 รอง 14 ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบ แนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่าง ซึ่งเป็นเลขสูตรคำนวณหลัก 10 หลักหน่วย สรุปเลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 2 ตัวล่างสมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูล สูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตาม รับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับหวยสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ